สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำวุ้นกะทิเฮลูบอย สูตรนี้ทำง่ายต้นทุนต่ำ ได้กินภายใน สิบห้า นาที จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะ เริ่มไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเตรียมน้ำเปล่า สี่ร้อยมิลลิลิตร และผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะ ใครจะใช้ตาไหนก็ได้นะ ตามสะดวกเลย เทลงไปผสมรวมกันแบบนี้ หลังจากนั้นใช้ช้อนคนให้เข้ากันดีค่ะ พอคนมาจนผงวุ้นละลายเริ่มเข้ากับตัวน้ำเปล่า ให้พักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัว แล้วค่อยนำไปต้มค่ะ พอพักตัววุ้นเอาไว้ครบ สิบห้า นาทีแล้ว ให้คนผงวุ้นอีกทีค่ะ แล้วพักในส่วนนี้เอาไว้ก่อน ต่อมามาเริ่มตั้งหม้อ ใช้ไฟอ่อนในการต้ม ต่อมาเทวุ้นทั้งหมดลงไปในหม้อเลยค่ะ ตามต่อด้วยใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วคนวุ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าผงวุ้นจะมีความละลายตัวไม่เหลือเม็ดเลยนะ พอคนมาจนกะทิละลายตัวดีแล้ว หรือถ้าใครยังไม่แน่ใจให้ใช้มือแตะลงบนทัพพี ถ้าไม่มีเม็ดผงวุ้นแสดงว่าละลายแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาเทน้ำตาลทรายขาวลงไปเพื่อเพิ่มความหวาน ส่วนนี้สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะ คนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลทรายขาวจะละลายดีค่ะ หลังจากที่น้ำตาลทรายขาวละลายตัวดีแล้ว ให้เทน้ำแดงเฮบลูบอยลงไป สามารถปรับเพิ่มได้เลยนะ คนพอให้น้ำแดงเฮบลูบอยและวุ้นเข้ากันดี หลังจากนั้นก็ปิดไฟยกออกจากเตาได้เลยค่ะ แล้วให้เราเตรียมพิมพ์ ใครจะใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้นะ ตามสะดวกเลย เทวุ้นที่เราต้มเสร็จลงไปเลยค่ะ เทเสร็จแล้วขั้นตอนนี้ให้ตักฟองอากาศที่อยู่บนวุ้นออกด้วยนะ หลังจากนั้นให้พักไว้ สิบห้า นาทีแล้วไปทำในส่วนของกะทิกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำในส่วนของน้ำกะทิ ให้เตรียมน้ำกะทิใครจะใช้เป็นน้ำกะทิกล่องหรือน้ำกะทิคั้นสดก็ได้นะ เทผงวุ้นลงไปผสมตามในคลิป แล้วคนไปจนกว่าผงวุ้นจะเข้ากันดีกับน้ำกะทิเลย พอคนมาจนผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำกะทิแล้ว ให้พักเอาไว้ สิบ นาทีเพื่อให้มีความอิ่มตัวค่ะ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้วุ้นไม่คายน้ำ ครบ สิบ นาทีแล้วให้ตั้งหม้อ เทวุ้นที่เราพักไว้ลงไป ใช้ไฟอ่อนในการต้มเพื่อที่จะให้กะทิไม่แตกมันค่ะ คนไปจนกว่าวุ้นจะสุกละลายตัวดีไม่เหลือเม็ดเลย พอละลายแล้วให้นำมาเทลงบนวุ้นเฮบอยที่เราทำไว้ค่ะ เทลงไปตามในคลิปเลย พอเทครบจนหมดแล้วให้พักวุ้นไว้ สิบห้า นาทีเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ พอวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วก็สามารถตักทานได้เลยนะ หรือใครจะทำขายก็ได้ค่ะ สูตรนี้สามารถทำกินทำขายได้เลย ทำง่ายๆใช้วัตถุดิบไม่เยอะ ได้กินภายใน สามสิบ นาที อร่อยหวานกลมกล่อมลงตัว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ